พอเป็น สามสิบ วัตต์เนี่ยก็ stable อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ปลายๆนะครับ ถึง หกสิบ ได้เลย ก็จะนิ่งๆอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลื่นๆเลยนะ ลื่นเลย สวัสดีครับผมเบลเองนะครับ คลิปวันนี้นะครับเราจะมารีวิวหลังจากที่ใช้ ROG Ally เนี่ยมาประมาณสัก หกเจ็ด เดือนได้แล้วนะครับ ผมจำได้ว่าผมซื้อมาตั้งแต่ช่วงกรกฎาวันประมาณปลายเดือนกรกฎาปีที่แล้วนะครับผมสำหรับคนที่หลงเข้ามานะแล้วก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากกับพวกเครื่องมือเล่นเกมพวกนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Windows สิบเอ็ด นะ เล่นได้ทุกเกมนะครับที่รันบน Windows สิบเอ็ด ได้นะครับ จริงๆนะพวกแบบปังย่า Audition พวกนั้นอะก็คือเกมบน พี ซี นะครับ อันนี้คือเครื่องเล่นเกมบน พี ซี นะครับที่ย่อขนาดเล็กลงมาขนาดนี้นะ แต่หลักๆเลยที่ผมใช้เล่นจริงๆเนี่ยก็คือเกม Genshin Impact นะครับ ตั้งแต่ได้เครื่องมาเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเล่นเกมที่เป็นคอนโซลซะเยอะเหมือนกันนะครับ แต่หลังๆมานะครับหลังจากที่ได้ลองเล่น Genshin แบบจริงจังเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำให้ผมติดได้เลยนะครับ ก็ได้เล่น Genshin มาหลายเดือนแล้วนะครับ ประมาณ สามสี่ เดือนแล้ว แล้วจะบอกว่าพอเป็นเกม Genshin Impact เนี่ยกราฟิกที่อยู่บนมือถือกับบนคอมพิวเตอร์เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ บนมือถือเนี่ยปรับสุดแล้วเนี่ยน่าจะได้แค่ต่ำของบน พี ซี เท่านั้นนะครับ หลังจากที่ลองเปรียบเทียบกราฟิกแล้วนะ แต่ว่าเจ้า Ally ตัวนี้นะครับผมที่มาพร้อมกับ แซด หนึ่ง Extreme นะครับ ตัว จี พี ยู ของเขาเนี่ยสามารถรันเกม Genshin Impact ได้ที่ปรับสูงสุดเปิด หกสิบ เลยนะครับ แต่ว่าต้องปรับหน้าจอที่ Rendering เนี่ยเหลือแค่ ศูนย์จุดหก นะทุกคน ผมเลือกการตั้งค่าเนี่ยเป็น เอฟ เอส อาร์ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ผมประทับใจมากๆนะครับกับเครื่องเล่นเกมที่มาอยู่ในมือเราแค่นี้แล้วก็เล่นเกมแบบ พี ซี ได้อะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกมอื่นๆนะครับที่เป็นเกม พี ซี หรือว่าเป็นเกมคอนโซลที่เล่นบน Steam อะไรอย่างนี้หรือว่าบน Xbox นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเล่นได้นะ เพราะว่าตัว Ally เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณปรับหน้าจอ เก้าร้อย พี นะครับแล้วก็ปรับทุกอย่างตามสุดเนี่ยสามารถรัน หกสิบ ได้แทบทุกเกมเลยนะครับหรือว่าเป็นเกมที่เขา Optimize มาไม่ค่อยดีเนี่ยปรับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี บวกกับกราฟิกต่ำสุดนะครับก็รัน หกสิบ ได้นะครับพอมาอยู่บนจอที่เล็กขนาดนี้มันจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะครับถึงจะปรับกราฟิกต่ำสุดนะครับแล้วก็ปรับหน้าจอแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ยก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะครับคือสมัยก่อนเนี่ยไม่มีความคิดเลยนะว่าเกมคอมพิวเตอร์นะครับจะสามารถมาอยู่บน อยู่บนมือเนี่ยมันแค่นี้จริงๆนะครับ อย่างตัวนี้เป็นเกม Diablo นะครับผมก็ผมปรับไว้ที่ สิบห้า วัตต์นะเอาแบบว่า เล่นแบบ handheld เลยนะ สิบห้า วัตต์ไปเลยนะครับแล้วก็หน้าจอผมปรับไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็ตัว เอฟ เอส อาร์ สอง นะ Quality เอาปรับแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ preset เนี่ยผมปรับไปที่ medium นะครับก็เท่าที่วิ่งตอนนี้เนี่ยก็ประมาณแบบ เอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าเล่นดีเลย นี่คือแค่ สิบห้า วัตต์นะทุกคนอย่าลืม อ่านอันเกมนี้เล่นยังไง จะบอกว่า ROG Ally เนี่ยเป็นตัวที่ลำโพงดีมากนะครับผมลำโพงแบบดีจริงๆ เวลาเราเล่นนะครับผมก็จะวิ่งประมาณอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับ กับการปรับเมื่อสักครู่นะ เราปรับให้แบบเอาแบบลื่นๆเลยได้ไหม มันลื่นจริงๆอ่ะอย่างเงี้ยก็ลื่นได้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราปรับไปเป็น ยี่สิบห้า วัตต์ พอปรับ ยี่สิบห้า วัตต์ปุ๊บก็คือวิ่ง หกสิบ แบบนิ่งๆไปเลยนะครับ กับภาพสวยๆ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ กับ Diablo สี่ นะ ภาคล่าสุดของ Diablo ครับ อ่า นี่คือปรับแบบ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับแค่ สิบห้า มันก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้แหละ ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับ กับสภาพที่เราปรับไปเมื่อสักครู่นะ อ่า มีแบบ frame drop ลงมาบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้ามันมาได้ดีจริงๆ นี่คือ Diablo นะ เกมคอมนะทุกคน อ่ะ สำหรับเกม Baldur's Gate 3 นะครับผม ก็จะเป็นเกม of the Year ใช่ป่ะ เออ ตั้งค่าที่ผมตั้งไว้นะครับผม หน้าจอ เก้าร้อย พี นะครับ ไม่ได้ปรับ upscaling ต่างๆนะครับ แล้วก็ปรับทุกอย่างต่ำสุดนะ ก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ ภาพคมๆนะครับ ผมอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับ สามสิบแปด นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะ เวลาเล่นแบบว่าหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เปิด FreeSync เนี่ย มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกระตุกมากนะผม มันจะลื่นเนียนตาอยู่นะ ถึงขนาดแบบ ถึงว่ามันจะแบบ drop ลงมาเหลือ สามสิบ เฟรมอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ลื่นจริงๆเนี่ยก็ปรับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ไหม ลองปรับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปึ๊บ เออ พอปรับ เจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ย เฮ้ย ภาพก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ได้เฟรมเยอะขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เปิด upscaling นะ แต่จริงๆแล้วพอ upscaling เนี่ยก็จะได้วิ่งประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ ก็ลองเอาเป็นหน้าจอ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็เปิด เอฟ เอส อาร์ สอง เนาะที่ balance ละกัน อืม balance กับ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ก็จะวิ่งอยู่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบห้า สามสิบสี่ ประมาณนี้นะ แต่ภาพก็จะคมเยอะเลยนะ ภาพก็จะคมขึ้นเยอะเลยนะครับ ลอง เอฟ เอส อาร์ สอง ที่ Performance ไปเลย Performance นะครับ ภาพก็ยังคมอยู่นะครับ ถือว่าดีเลย แล้วก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าขึ้นไปแล้วนะครับ โอเคเลยนะสำหรับเกม Baldur's Gate สาม นะครับ คือแบบเกมนี้ใหญ่มากนะ ประมาณแบบร้อยกว่ากิกได้เลยอะ่ะ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเขามี FreeSync ด้วยนะครับ ทำให้เวลามันวิ่งแค่แบบ สามสิบ สี่สิบ อะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกระตุกมากนะครับ กับเกมแบบนี้นะครับ ที่ไม่ได้เป็นแอคชั่นจ๋าอยู่แล้วด้วยนะ ก็ถือว่าเล่นได้เลยนะครับ ดีมากๆ อุ้ยนี่มันคือแบบ handheld ไงทุกคน แล้วก็ปรับแค่ สิบห้า วัตต์ด้วยไง ถ้าเกิดเราลองปรับแบบ ยี่สิบห้า วัตต์ปึ๊บ มันก็ หกสิบ ไง ป้า หกสิบ ไหม ไม่ หกสิบ นะ อันนี้คือปรับ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับทุกคน อ่า แล้วก็อ่าหรือว่าจะลองเสียบสายดูสำหรับเกมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ลองเสียบสายให้เป็น สามสิบ วัตต์ อ่า ตอนนี้ขึ้นเป็น สามสิบ วัตต์ยัง อ่า สามสิบ วัตต์นะครับผม พอเป็น สามสิบ วัตต์เนี่ยก็ stable อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ปลายๆนะครับ ถึง หกสิบ ได้เลย ก็จะนิ่งๆอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลื่นๆเลยนะ ลื่นเลย มาดูเกม Resident Evil ภาค สอง กันนะครับ กราฟิกนะครับ ผมปรับไปตรง preset ตรงนี้ให้เป็นแบบแบบแนะนำนะครับ แล้วก็ปรับความละเอียดภาพที่ เก้าร้อย พี นะทุกคน เอฟ เอส อาร์ เนี่ยก็ไม่ได้เปิดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราใช้อยู่ที่ประมาณ อ่ะ สิบห้า วัตต์ก่อน อ่ะ สิบห้า วัตต์นะครับ เปิด สิบห้า วัตต์ สำหรับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ สำหรับ เก้าร้อย พี นะครับ ประมาณนี้ ก็จะวิ่งอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เฟรมนะครับ ประมาณ สี่สิบ ขึ้นอยู่นะ อันนี้คือนี่นะทุกคน อันนี้คือ สิบห้า วัตต์นะครับ เล่นได้ไหมเล่นได้นะเนี่ยดูดิ หน้าจอที่รองรับ วี อาร์ อาร์ เนี่ย ถึงจะรันแค่ สี่สิบ เฟรมนะครับ สี่สิบห้า เฟรม แต่ว่ามัน feeling มันจะดูลื่นนะครับ เนียนตาอยู่ ลองแบบว่าปรับลงมาอีกไหม ลองเปิดก็ได้อะ สมดุลนะครับ พอเราปรับแบบสมดุลปุ๊บ ภาพก็จะดู drop ลงมาแล้ว ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคุณก็จะได้เล่นแบบ ลื่นๆอ่ะ ห้าสิบ ขึ้น ห้าสิบ หกสิบ นะครับ อันนี้คือ เก้าร้อย พี นะทุกคน ทีนี้ลองมารีดประสิทธิภาพดูไหม เราปรับเป็นแบบเปิด หนึ่งพันแปดสิบ เอฟ เอส อาร์ ปิดนะครับ มาดูวิ่งได้เท่าไหร่ อันนี้คือ ยี่สิบห้า วัตต์นะ เฮ้ย อันนี้เล่นแบบ native เลยนะทุกคน มันได้นะครับนี่ ถ้าเกิดว่าเราเปิดแบบ สามสิบ วัตต์อ่ะ ปึ๊บ สามสิบ วัตต์มาแล้ว สามสิบ วัตต์นะครับ ผมก็จะวิ่งอยู่นี่เลยนะครับ ห้าสิบ ปลายๆนะครับ มี drop ลงมาบ้างนะครับ ตามแบบว่าตามแรมนะครับ เพราะว่าแรมมัน เพราะว่าแรมการ์ดจอเป็นแบบ วี แรม ไง ตอนนี้คือได้ยินเสียงพัดลมดังขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะ ถ้าเราปรับ เอฟ เอส อาร์ นะครับ เป็นแบบคุณภาพได้ไหม เออ อ่ะ หกสิบ นิ่งๆเลยนะครับ อันนี้คือเกมคอมพิวเตอร์นะ เข้าใจคำว่าเกมคอมไหมครับ <laughs> คือมันรันได้ขนาดนี้ถือว่าโหดมากๆแล้วนะครับผม แล้วก็เกมอื่นๆอีกหลายเกมเลยครับที่ผมเล่นมาเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องเล่นเกมที่สามารถรัน หกสิบ ได้หลายเกมมากๆนะครับ แต่ว่าคุณอย่าไปคาดหวังว่าคุณจะได้กราฟิกที่แบบสูงนะครับ ระดับกลางเนี่ยก็อย่าไปคาดหวังนะครับ เกมใหญ่ๆเนี่ยปรับระดับกลางเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับการใช้งานเนี่ยพอซื้อมานะครับอาจจะต้องปรับตัวนิดหนึ่งนะครับ ใครใช้ Windows มาก่อนเนี่ยไม่น่ายากอะไรนะครับ เพราะมันก็คือ Windows เครื่องหนึ่งนั่นแหละเราอาจจะต้องปรับตัวในการใช้พวกจอยสติ๊กนะครับในการบังคับนิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วหน้าจอเนี่ยเขาทัชสกรีนได้อยู่แล้วนะครับ คือผมว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอะ่ะส่วนในการจับถือเล่นเกมนะครับกับเครื่องนี้ผมเองถือว่าเป็นตัวที่จับแล้วก็ถนัดมือดีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเอาไปเปรียบเทียบกับจอย DualSense จริงๆนะครับหรือว่าจอย Play เอ่อ Xbox อะไรเงี้ยก็มันไม่ได้ถนัดมือเท่าตัวนั้นอยู่แล้วนะครับผมแต่พูดเลยว่าพอลองลองใช้ไปเดี๋ยวก็ชินนะครับขอพูดถึงความเมื่อยในการเล่นเกมหน่อยนะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะผมไม่ได้เปิดข้อมูลดูด้วยนะประมาณหกร้อยนิดๆหนึ่งนะครับก็ตอนถือใช้งานจริงเนี่ยสำหรับตอนที่ไม่ได้ใส่เคสเนี่ยถือว่าโอเคนะครับไม่ได้รู้สึกหนักมากนะครับแต่ถ้าเกิดถือไปสักครึ่งชั่วโมงหรือหรือประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มหนักแหละไอเราเนี่ยมันเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยไงถือครึ่งโลตลอดเวลานะครับผมเคยซื้อเคสมาใส่ด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่าพอใส่เคสแล้วเนี่ยยิ่งหนักไปกันใหญ่เลยนะครับก็เลยถอดเคสทิ้งดีกว่านะครับแล้วก็ซื้ออันนี้มาแปะเอาที่มันเป็นขาตั้งนะครับส่วนเรื่องพอเล่นไปแล้วเนี่ยมีความร้อนที่สะสมออกมาจากตัวเครื่องบ้างไหมแน่นอนว่ามีนะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมที่ใช้กราฟิกสูงมากๆเนี่ยพอมัน render สูงมากๆนะครับเวลาเสียบสายเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการสะสมของความร้อนแผ่มาที่ตัวพลาสติกด้านนอกด้วยนะครับแต่ว่าจะไม่มีปัญหานะถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมที่ สิบห้า วัตต์มันก็จะไม่ไม่ร้อนขนาดนั้นนะครับจะอุ่นๆเฉยๆพอเราเปิด ยี่สิบห้า วัตต์เปิด สามสิบ วัตต์เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคือแค่ความอุ่นนะครับพอจับไปนานๆแล้วเนี่ยมือก็อาจจะมีความเหนียวได้บ้างนะครับแต่ทั้งหมดนี้จะตัดทิ้งไปได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นในห้องแอร์นะครับมันก็ไม่เชิงเป็นปัญหานะมันคือมันเป็นเรื่องที่ต้องรับให้ได้นะเพราะว่ามันคือการที่เอาทุกอย่างมาอยู่ในมือเราอ่ะคุณเปิดคอมเนี่ยข้างหลังเวลาพัดลมพัดออกมาเนี่ยก็ร้อนชิบหายแล้วใช่ปะเออไม่ว่าจะเป็น PlayStation เป็นคอมพิวเตอร์นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ร้อนแล้วตรงเนี้ยก็ประมาณหนึ่งนะครับจริงๆแล้วผมว่าหลายๆเกมเนี่ยก็เล่นที่ สิบห้า วัตต์ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณ custom ที ดี พี ไปที่ สิบแปด วัตต์เนี่ยผมว่าก็ run ในทุกเกมเลยนะไม่จำเป็นต้องเปิด สามสิบด้วยซ้ำอาจจะแบบปรับกราฟิกให้มันต่ำเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นได้นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตที่เขาให้มานะครับคุณเปิด สิบห้า วัตต์เล่นได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งสำหรับทุกๆเกมนะครับที่ run สุดที่ สิบห้า วัตต์เนี่ยก็เล่นได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับจริงๆแล้วเรื่องแบตเนี่ยผมว่าไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะเราไม่สามารถถือเล่นได้นานเกิน หนึ่ง ชั่วโมงแต่จริงๆผมว่าถ้าเกิดว่าทำให้มันเล่นได้สักสองชั่วโมงเนี่ยผมว่าการเล่นเกม สอง ชั่วโมงติดต่อกันถือว่าเยอะแล้วนะแต่โดยรวมสำหรับ ROG Ally เป็น device ที่ผมประทับใจพอสมควรเลยนะครับดีแบบดีอะสำหรับการ render กราฟิกที่แบบหนักได้ขนาดนี้นะครับบนเครื่องเล่นแค่นี้นะครับอันนี้ต้องให้เครดิตตัวชิป เอ เอ็ม ดี นะครับตัวน่าจะเป็น Ryzen เจ็ดแปดสี่ศูนย์ นะครับผมตัว จี พี ยู จะเป็นตัว เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับผมนะแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยเขาก็น่าจะมีข่าวเรื่องของ Ally เวอร์ชันสอง มาแล้วด้วยนะครับก็รอติดตามดูนะครับว่า Ally เวอร์ชันสอง เนี่ยจะมันจะปรับอะไรขึ้นนะครับอาจจะผมว่าอาจจะปิดจุดอ่อนหลายๆอย่างในตัว Ally นะครับทั้งเรื่องของ เอส ดี card ทั้งเรื่องของอ่าแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เรื่องจริงๆเนี่ยเขาน่าจะทำแบบขาตั้งมาให้ด้วยนะครับในตัวแต่อาจจะใหญ่เกินไปหรือเปล่าตัวเครื่องอาจจะใหญ่เกินไปแล้วก็หนักขึ้นนะครับผมว่าหน้าจอ เจ็ด นิ้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าตัว Lenovo เนี่ยให้มาถึง แปด กว่าเลยใช่ปะใหญ่มากนะครับผมแต่ว่า ผมว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของการยกถือมาเล่นเป็นเวลานานซะมากกว่านะครับถ้าเกิดว่าหน้าจอใหญ่ขนาดนั้นตัวเครื่องใหญ่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เขาให้มาใหญ่กว่าด้วยเนาะแต่ว่าเหมือนฝันที่เป็นจริงปะคือแบบมันเป็น device ที่ผมแบบตั้งหน้าตั้งตารอมากเลยนะตั้งแต่ตอนที่ได้ยินข่าวแบบเฮ้ยมันเป็น handheld อะแล้วก็เล่นเกมได้อะเล่นเกม พี ซี ได้อะไรเงี้ยเอออันนี้คือเป็นตัวแรกที่ผมได้จับนะครับผมแล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้ไม่ได้ลองอ่ะคือมันไม่ได้ไม่ใช่เป็น device ที่แบบจะซื้อมาแล้วก็ลองเล่นได้นะไม่ได้รวยขนาดนั้น แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นตัว พี เอส พี นะครับ PlayStation Portal นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตัว Portal ที่เป็น Remote Play นะเป็น Portal ที่จะเป็นแบบเนี้ยที่จะมี processor อยู่ข้างในนะครับแล้วก็รันเกม PlayStation ได้เนี่ยก็มีข่าวแว่วๆเหมือนกันว่าเขาน่าจะเริ่มพัฒนาแล้วนะครับน่าอีกประมาณสักสองปีจะได้เห็นโมเดลหรือเปล่านะครับของตัว PlayStation เองนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับว่าเขาจะทำออกมาประมาณไหนความแรงเนี่ยจะได้ประมาณไหนถ้าเกิดว่าทำความแรงได้ประมาณตัว พี เอส ห้า เนี่ยมันก็น่าสนใจนะมันจะแรงมากๆเลยนะครับต้องดูว่า เอ เอ็ม ดี จะทำได้ไหมโอเคนี่คือทั้งหมดนะครับที่ผมใช้ตัว Ally มาตลอดประมาณเจ็ดเดือนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย